มาทางนี้บ้างนะคะ ชิ้นทางฝั่งชิ้นหลังนี้บ้างนะ เช็คขนาดค่ะ จากเส้นซิปนี้นะคะ ยื่นออกมาค่ะ เช่นเดียวกับชิ้นหน้า มาร์กเอาไว้ สิบเก้า เซน ขนาดตรงนี้ก็จะมีอยู่ขนาดอยู่ที่ประมาณ สอง เซน สำหรับเป็นเกล็ด ดังนั้นเราก็จะทำการวัดจากข้างซิปนี้นะคะ ออกมาค่ะ ชนกับเส้น สอง เซนที่เราวัดออกมาจากริมเนี้ย เข้ามาแล้วแบ่งครึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็วัดออกซ้ายขวามา จากนั้นก็ตีเส้นชนขึ้นไป แบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการขีดเส้นเชื่อมนะคะ ของตำแหน่งเส้นอกเอวแล้วก็สะโพกเข้าหากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาที่ตำแหน่งของเส้นคอกันต่อนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีขนาดหน้าอกประมาณ เก้าสิบ เซนนะคะ ดังนั้นขนาดคอนะของเขาจะค่อนข้างกว้างนิดนึงก็จะมีขนาด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด เซนนะ แต่ว่านี่เป็นเสื้อกล้ามนะคะครูก็เลยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะคะคอจะได้ไม่กว้างเกินไปนะคะ จากนั้นหารหกค่ะ แล้วบวกกับ ศูนย์จุดห้า นะ จะได้เท่ากับ หกจุดหก ใช้ไม้บรรทัดวัดจากเส้นกลางหน้าเข้ามานะคะ หกจุดหก ค่ะ มาร์กเอาไว้ แบบนี้นะ แล้วก็ขีดเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะคะ ขนานกับเส้นกลางหน้าเลยนะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะวัดจากตรงนี้เป็นเส้นคอตั้งบ้างนะคะ เราก็จะใช้ สามสิบเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ หารหกแล้วบวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่ง แบบนี้ เราก็จะวัดจากเส้นคอนี้ขึ้นมานะคะ เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ จากนั้นเราก็จะทำการแบ่งส่วนค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครไม่แน่ใจนะคะ คุณก็จะแบ่งเป็นสามส่วนเลยก็ได้นะ หรือแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าคนนี้เป็นคนที่มีช่วงหน้าอกนะค่อนข้างใหญ่กลัวว่าไหล่มันจะตั้งนะคะ ครูก็จะแนะนำว่าให้วัดจากเส้นคออันนี้ขึ้นมานะ อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ สองเซนครึ่ง หรือคุณจะใช้วิธีหารสามส่วนก็ได้นะคะ สองเซนครึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณประมาณ สองจุดสี่ อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ใช้ตัวเลขใกล้เคียงไปเลยคือ สองจุดห้า นี้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันต่างกันแค่มิลเดียวเนาะ ทีนี้ก็ตีชนมา เส้นยื่นออกมาแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็ตีเส้นเฉียงชนค่ะ จากเส้นข้างคอนี้นะลงมาค่ะ ความยาวขนาดปลายไหล่ในคลิปนี้นะคะ ของคนหน้าอก เก้าสิบ เซนเนี่ยคือ สิบสาม เซนนะ เพราะจะเป็นคนค่อนข้างมีเนื้อนะคะ จากนั้นเส้นบ่านี้เราก็จะวัดออกมาเท่ากับครึ่งหนึ่งของบ่านะคะ ของบ่าชิ้นหน้านะ ขนาดของบ่าชิ้นหน้าตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสี่ เซน หารสองเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ ก็ยื่นออกมา สิบเจ็ด เซน มาร์กเอาไว้ จากนั้นก็ตีเส้นชนค่ะ แบบนี้นะ จากนั้นก็แต่งเส้นเชื่อมนิดนึง แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นวงแขนที่เราตีต่างขึ้นมานะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่วงแขนแท้ที่เราจะใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการปิดเกล็ดวงแขนแล้วก็แต่งแขนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงเส้นนี้เนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือทำคร่าวๆไว้นะ แล้วก็มาที่ชิ้นหลังกันบ้าง ที่ชิ้นหลังค่ะ เส้นบ่าหลังของชิ้นหลังนั้นนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบหกเซน นะหารสองค่ะเท่ากับสิบแปด อันนี้เราก็จะวัดจาก เส้นกลางหลังยื่นออกมาก่อนเลยนะคะเพราะว่าเราจะหาปลายไหล่กันก่อนนะอันนั้นนะซิปหลังเนี่ยเรายังไม่ต้องไปสนใจนะเราจะสนแค่ ปลายไหล่เป็นหลักก่อนนะคะ วัดออกมาค่ะครึ่งหนึ่งก็คือสิบแปดเซนเนาะยื่นมาตรงนี้นะแล้วก็วัดยื่นออกมาอีกต่างหากอีก หนึ่งจุดห้า เซนนะ ก็คือเป็นสิบเก้าครึ่งแบบนี้ อันนี้ก็มาสิบแปดเซนเท่ากัน จากนั้นก็ตีเส้น ขนานกับเส้นกลางหลังขึ้นไป แบบนี้นะคะ ขนาดของเส้นตรงนี้นะคะมีขนาดเท่ากับเส้นคอค่ะ ขนาดเส้นคอนะหรือก็คือตามสูตรของคอเลยนะสามสิบเจ็ดหารหกบวกหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะมาใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง มาร์คที่ตำแหน่งนี้ ตรงนี้เราก็จะยกขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่ง เท่ากันนั่นเอง จากนั้น ก็ตีเส้นยืดออกมา หนึ่งจุดห้า เซน จากนั้นก็ตีเส้นสูงตั้งขึ้นไปให้ขนานกับเส้นกลางหลังนะคะ จากนั้น เส้นตัวนี้ค่ะที่เราวัดขึ้นไปนี้นะจะมีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งของเส้น ส่วนต่างของ ยาวหน้ากับยาวหลังตรงนี้นะคะก็คือห้าเซนเนาะหารสองนะจะเท่ากับ สองจุดห้า แล้วก็เอา สองจุดห้า นี้มาใส่ที่ตำแหน่งนี้นะ จากนั้นก็ วัดขึ้นมาอีกค่ะ หนึ่งจุดห้า เซน สำหรับเสื้อกล้ามจริงๆถ้าเกิดตรงนี้อะค่ะเป็นคนที่ ตัวเล็กๆอะค่ะนะเราวัดยกขึ้นมาแค่เซนเดียวก็ได้นะคะ ตรงนี้ยกมาแค่เซนเดียวก็ได้นะ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีเนื้ออย่างเก้าสิบเนี่ยค่ะบางทีไหล่อาจจะติดได้นะคะก็เลยใช้วิธียกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ก่อน อันนั้นครูก็เลยจะเขียนว่า หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นะคะ จากนั้นเราก็มาขีดเส้นตั้งคอตรงนี้บ้าง เส้นตั้งคอนี้นะอันนี้เราก็จะขีดเป็นเส้นขนานขึ้นมาค่ะ เส้นข้างคอนี้นะคะสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน มาร์คเอาไว้ จากนั้นก็ตีเส้นเฉียงชนค่ะ ขนาดเท่ากับ สิบสาม เซนพอดี ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เราก็จะมา ตีเส้นชนเส้นบ่า คราวนี้แหละค่ะที่เราจะต้องวัดจากซิปเนี่ยค่ะยื่นออกมาเนาะ สิบแปด เซนเท่าเดิมนะ แต่ตัวนี้มันจะเลื่อนออกมาแล้วนะ ตามตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยขีดเส้นเชื่อมไปอย่างนี้ จากนั้นก็ทำเป็นจุปะเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะสำหรับการสร้างโครง ต้นแบบนะคะสำหรับการ ที่เราจะเอาไปใช้ประยุกต์ทำตัวที่เป็นเสื้อกล้ามตัวต่อๆไปนะคะ